ความเจริญในธรรมจะมีแต่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟัง พระธรรมคำสั่งสอนที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ในครั้งนี้ชื่อว่า ตัณหาสาม ตัณหาคือ ความอยาก ใน กามคุณทั้งหลาย มีอะไรบ้างก็คือในประการแรกก็คือ กามตัณหา ความอยาก ในกาม กามก็มีอยู่ มีรูปมีเสียง มีกลิ่นมีรส มีสัมผัส มนุษย์เราก็มีอยู่แค่นี้ก็คือ ต้องการรูปที่ดีต้องการเสียงที่ดีต้องการกลิ่นที่ดี ต้องการ สัมผัสที่ดีแล้วก็แสวงหาในสิ่งเหล่านี้กัน ตลอดเวลา เพื่อที่จะมาสนองตัณหาหรือว่าสนองความต้องการของตนเอง ชีวิตมนุษย์ ในโลกใบนี้ก็มีอยู่แค่นี้ จะทำมาหากินจนร่ำรวยหรือว่า พอมีพอกินหรือว่าอยู่อย่างยากจน ที่สุดแล้วก็ ทำเพื่อ กามตัณหา ก็คือเพื่อ ต้องการอยากจะได้ วัตถุสิ่งของ หรือว่าได้คนที่เรียกว่ารูป อยากจะฟังเสียงก็ไปหาซื้อเครื่องเสียง อยากจะได้กลิ่นก็ไปซื้อน้ำหอม อยากจะได้ สัมผัสที่ดีๆก็ ไปซื้อไปหามา ก็มีความชอบอกชอบใจ ได้รูปได้คำก็ ชอบอกชอบใจ บางทีซื้อมาตั้งอยู่เฉยๆก็ก็เอา เพื่อได้ดูเพื่อได้ รูปคำเพื่อสัมผัส ฉะนั้นคนเราก็ติดอยู่แค่นี้ รูปรสกลิ่นเสียง สัมผัส อีกประการหนึ่งก็คือ ภวตัณหา ความอยาก ในภพที่จะไปเกิด ก็คือการที่เราทำบุญสุนทาน ทำกุศลเนี่ย เราก็ปรารถนาที่จะไปเกิดเป็นมนุษย์บ้างเป็นเทวดาบ้าง ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะว่า ต้องการอยากจะสุขสบาย อย่างน้อยก็ได้เกิดเป็นมนุษย์ อยากจะสุขสบาย ได้รับของทิพย์ก็อยากจะไปเกิดเป็นเทวดา ฉะนั้นวิธีการทำบุญท่านจึงให้ เราทำบุญเพื่อ มรรคผลนิพพาน ก็คือปรารถนานิพพานนั่นเอง ก็จะได้ไม่เป็น ความอยากใน เกิดในภพ ส่วน เราปรารถนาพระนิพพานปฏิบัติเพื่อทางพระนิพพานแล้ว หนทางอีกยาวไกล เราก็ได้ไปเกิดในสุคติ ไม่ว่าจะมนุษย์สวรรค์ อันนั้นก็เป็นอีก โสดหนึ่ง อันในประการที่สามก็คือ วิภวตัณหา ความไม่อยาก เกิดในภพ ก็คือ ไม่อยากจะปรารถนาภพภูมินั้นภพภูมินี้ เพราะว่าเบื่อหน่าย ก็อยากจะ หมดกิเลสหรือว่าปรารถนาที่จะเข้านิพพาน ไม่อยากจะไปได้ภพภูมิเพราะว่าเกิดมาชาตินี้ก็รู้แล้วว่า มีความทุกข์ อยู่มากมาย จะรวยจะจนก็มีความทุกข์ ก็ตนเองก็มีปัญญาคิดขึ้นว่า ไม่ปรารถนาภพภูมิอีกแล้ว อยากจะ นิพพาน เพื่อไม่ให้เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารอีก นี่ก็เป็นความคิดอีกโซนหนึ่ง จึงเรียกว่าตัณหาสาม อาฉะนั้น ความคิดที่ ถ้าคิดไม่ดี มันก็จะเป็นตัณหาไป แต่ถ้าคิดเพื่อหมดกิเลส เพื่อมรรคผลนิพพาน มันก็จะลดละตัณหาได้นั่นเอง อาตมาภาพนำมาเจริญพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟังเจริญพร